ตอนนี้นะครับก็มีการพูดคุยกันนะแล้วก็ เจรจา รายละเอียดต่างๆซึ่งแน่นอนครับว่าคุณอันวาอิบราฮิมเนี่ยมาเมืองไทยนะแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยเปิดโรงแรมมาพูดคุยเจรจาหนึ่งในผู้ที่มาร่วมคุยเจรจานั่นก็คือมินอองไลน์ผู้นำจากทางพม่านะครับ แน่นอนแหละว่าจริงๆเนี่ย บทบาทหนึ่งของอาเซียนถ้าจะมีความเก๋ความไก่ความอลังการคือเธอต้องไปเจรจาสันติภาพให้ได้ ในประเทศของพม่าค่ะ หล่อนจะเก๋จะโก้จะอลังการ หลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ทราบว่าบทบาทนี้มันมีความสำคัญมากๆมันจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นในเวทีเลยของโลกใบนี้ถ้าหล่อนเจรจา ความสงบหรือสันติภาพได้มันก็คือปัง ซึ่งทั่วโลกเขาก็ทำค่ะพ่อใหญ่ทรัมป์ก็ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างปาหี่บ้างอะไรก็ต้องทำค่ะ ต้องทำแต่ถ้ามันจบได้ก็คือ ถือว่าเป็นตัวแม่ตัวมัม ซึ่งแน่นอนว่าคุณอันวาอิบราฮิมนะครับก็มีความพยายามนะจะมีการ พูดคุยเจรจากับทางพม่านะครับให้นำสันติภาพกลับมาอาจจะมีไทม์ไลน์เลือกต้องเลือกตั้งอะไรก็ว่ากันไปหยุดยงหยุดยิงอะไรก็ว่ากันไปต่างๆนานา